เปิดกล่องมานะครับ ของก็จะมีดังนี้นะครับ มีตัวเครื่องนะครับ มีแบตเตอรี่ มีแท่นชาร์จครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ วิธีการชาร์จแบตนะครับ เนื่องจากสินค้านะครับ เป็นของอเมริกานะครับ ที่อเมริกาใช้ไฟ 110 โวลต์นะครับ เราต้องชาร์จไฟนะครับ ผ่านตัวนี้นะครับ ตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟ 120 โวลต์เป็น 110 โวลต์นะครับ ก็อะแดปเตอร์นะครับ เสียบไปนะครับ พอเสียบไปแล้วสถานะการชาร์จไฟเนี่ยครับ จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ พอเราเสียบแบตเตอรี่ลงไปนะครับ จะขึ้นเป็นไฟสีเขียวกระพริบนะครับ และเมื่อเวลาชาร์จเต็มนะครับ ไฟสีเขียวจะไม่กระพริบนะครับ ไฟสีเขียวจะขึ้นค้างนะครับ แสดงว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ วิธีการใส่แบตเตอรี่มีดังนี้นะครับ ให้ใส่แบตเตอรี่ด้านนี้นะครับเวลาใส่ ดันไปเลยก็ได้ครับนะฮะ ดันให้ดังแกรกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำยาที่ช่องนี้นะครับ นี่ครับ ปิดฝาให้แน่นเลยนะครับ วิธีการใช้งานก็แค่กดปุ่มตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะทำงานโดยตรงเลยนะครับ